สวัสดีครับ สมปองนครสงฆ์ณสัทธาโพธารามราชบุรีนี่คือครั้งที่ 5 ที่มาที่นี่นะครับ ใครที่เคยถ่ายภาพแล้วคิดว่าสวยคิดว่าหล่อ ยังครับ ถ้าคุณยังไม่ได้มาณสัทธาโพธารามราชบุรี มาแต่ตัวกับเงินนะครับ ที่นี่มีบริการทุกอย่างแล้วก็ไม่ได้แพงเลย ก็มากันเยอะๆครับ ปกติเปิด 21 พฤศจิกายน ถึง 30 เมษายน แต่ว่าปีนี้ 2568 ครับ ขยายไปถึง 3 มิถุนายนนะครับ มากันเยอะๆครับ ณสัทธาโพธารามราชบุรี สวยจริง ไม่งั้นไม่มา 5 รอบนะครับ 6 7 ก็ต้องมี
สวยมากๆเลยค่ะ จริงๆ เห็นจากใน เพจใช่ไหมคะ หลาย ๆ เพจที่ลงใช่ไหมคะ รู้สึกว่าของจริงสวยกว่ามาก ๆ ค่ะ อยากให้ทุกคนได้ลองมาเห็นกับตาจริง ๆ ว่าของจริงมันสวยมากๆค่ะ แล้วที่สำคัญนะคะ งานนี้นะคะเขาขยายเวลาค่ะ ได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 3 มิถุนาเลยนะคะ ทุกคนมาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ
สวัสดีค่ะโบนะคะเพจตามติดชีวิตผีบ้าค่ะ ครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่2แล้วค่ะที่โบกลับมา Nasatta นะคะ มารอบนี้ก็มีแสงไฟที่แบบเหมือนจะเปลี่ยนสีมากกว่าครั้งที่แล้ว แล้วก็ขยายเวลาด้วยนะคะ จากที่จะปิดช่วงเดือนปลายเดือนเมษาเนี่ยยาวๆไปจนถึงวันที่ 3 มิถุนาเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆคุณลุงคุณป้าคุณอาที่มีเวลานะคะ ก็สามารถแวะมาเที่ยวยาวๆได้เลยค่ะ ประทับใจแน่นอน เพราะว่าโบเนี่ยไปงานไฟมาหลายที่แล้วก็หลายประเทศแล้ว แต่ต้องบอกเลยค่ะว่าที่ Nasatta นะคะ ไม่แพ้ที่ไหนในโลกเลยสวยแล้วก็อลังการมากๆมาในธีมวรรณคดีไทยนะคะแล้วก็จะมีแบบมุมถ่ายรูปเยอะมากๆเลยถ้ามาประทับใจแน่นอนค่ะ อย่าลืมมากันเยอะๆนะคะ